พี่เฟิร์นคะทำไมกิน lishflora มาตั้งนานแล้วน้ำหนักยังไม่ลงเลยอะคะ
ต้องถามก่อนว่าสิ่งที่เราอยากจะลงอ่ะคือน้ำหนักหรือสัดส่วน อันนี้สองอย่างนี้ต่างกันนะ เพราะว่าถ้าเราอยากลดน้ำหนักอ่ะโหเรียกว่าน้ำหนักในร่างกายเราอะมันมีองค์ประกอบหลายอย่างมากเลย มันมีทั้งมวลกล้ามเนื้อ มันมีทั้งมวลไขมัน มันมีทั้งมวลกระดูกและมวลน้ำ ถ้าวันนี้เราอยากให้น้ำหนักเราลงอะลงได้ แต่สิ่งที่หายไปคืออะไรไม่รู้นะ บางทีอาจจะเป็นกล้ามเนื้อที่สลายไปก็ได้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดวันนี้เราอยากให้สัดส่วนเราลง สัดส่วนก็คืออะไรเนี่ย พวกส่วนเกินรอบเอว รอบสะโพก ต้นแขนต้นขาต่างๆ พวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้หญิงหลายท่านเนาะ ก็อยากที่จะให้แบบกระชับขึ้น ซึ่งตรงนี้คือมวลไขมัน ซึ่งถ้าเราอยากจะลดจริงๆอ่ะ พี่แนะนำว่าเราควรที่จะพุ่งเป้าไปที่การลดไขมันเลย อย่าง lishflora ที่ถามว่าทำไมกินแล้วน้ำหนักยังไม่ลง เพราะว่าจริงๆ lishflora เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้ช่วยลดน้ำหนัก แต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดสัดส่วนได้ เพราะช่วยไปลดพุ่งเป้าเลยในการลดสลายไขมัน 1เลยช่วยในการทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นจากการกระตุ้นฮอร์โมน GLP-1 2 เลยช่วยในการสลายไขมันด้วยการกระตุ้นโปรตีน angiopoietin like 4 และก็ 3 เลยไปช่วยลดการอักเสบในร่างกายที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคอ้วนได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้เรากิน lishflora แล้วอยากที่จะมีสัดส่วนที่ดีขึ้น อันนี้เป็นคำตอบ แต่ถ้าเกิดอยากจะลดน้ำหนักอ่ะไม่ใช่คำตอบนะ